กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับการ เรียกว่า เอาแผ่นมวยปล้ำมายำให้ดูเล่นๆนะครับ ก็มีแผ่นที่ผมแบบใส่ในกล่องบ้าง ใส่ในซองบ้าง แล้วก็ไม่มีซองไม่มีอะไรบ้างนะครับ โอเค ถ้าแผ่นมันจะเสียไปแล้ว หรือว่าแผ่นยังดูได้ก็ผมก็ ตามมีตามเกิดนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่แบบเก็บบ้างไม่เก็บบ้าง แต่ว่า คือผมจะไม่ถึงกับว่าแบบทิ้งทุกแผ่นนะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ วันนี้ผมจะไม่พูดอะไรมากครับ อันนี้เป็นศึกรอของ Giant Picture นะครับ ปี 2008 นะครับ แล้วก็มี Heartbreak Kid นะครับ ชอนไมเคิลของ Video Square จำกัดนะครับ สุดยอดนักมวยปล้ำแห่งปี 90 นะครับ Volume 1 Stone Cold Lord of the Ring นะครับ Lord of the Ring มีแผ่นเดียวนะ ไม่แน่ใจว่ามีทั้งหมดกี่คู่นะครับ SmackDown Tingley Coliseum Best Wrestler 2005 คริสเบนวา จอห์นซีนาครับ ก็เป็นรวมฮิตของคริสเบนวากับจอห์นซีนาช่วงปี 2005 นะครับ Judgment Day 2003 มีแมตช์ไอ้เนี่ย บิ๊กโชว์เจอบล็อกเลสเนอร์นะครับ ปล้ำแบบเข็นเตียงพยาบาล เจฟฮาร์ดี้ Volume 1 Giant Picture นะครับ Giant Picture จัดจำหน่าย Judgment Day 2006 อันนี้เป็นรูปแบบ ใหม่หน่อยก็จะมีพวกคู่บอกข้างหลังนะครับ WrestleMania 22 ชุดที่ 2 นะครับ Mick Foley Three Face of Foley ใครที่อยากซื้อชุดนี้คือแบบมีไม่มีแมทครับ คุยทั้งแผ่น SmackDown ครับ มอนทรีออลแคนาดา ปกเสียดายนะครับ ปกมันโดนตัดไป คือมันคือปกตั้งนะ มันต้องเป็นปกอย่างเงี้ย มันต้องเป็นปกตั้งไงครับ ออสติน เอ้ย รอ ออสติน เรมิสเตริโอ DX ปล้ำที่ ลอสแองเจลิส แคลิฟอร์เนีย แล้วก็เมเฮมนะครับ เมเฮมปี 2000 มั้ง จะไม่ผิดนะครับ ศึกของ WCW นะครับ สกอต สไตเนอร์ กับบุ๊กเกอร์ที ล็อบแวนแดม แอริกิชิ รวมฮิตนะครับ เป็นแผ่นเช่าครับ แผ่นเช่าดูยังไงก็คือดูว่ามีตรงนี้ครับ เรียกอะไร มีรหัสอะไรเนี่ย S 006001 ครับ ECW Bloodsport Volume 1 No Mercy 2007 แล้วนี่ตันสู้ 2-3 แมตช์เลยมั้งสำหรับศึกเนี้ย Raw ครับ อันนี้ปกนี้ชอบนะครับ Long Island New York Hardy Boy แผ่นเดียวนะครับ แผ่นเดียวจบ คือ Video Square เอามาทำเองนะครับ เอามารวมฮิตเอง ของนอกไม่มี Extreme Rules 2009 สุดยอดนักมวยปล้ำแห่งยุค 90 มันก็คือชุดเดียวกับไอ้เมื่อกี้ครับ นักมวยปล้ำแห่งปี 90 Raw นะครับซานดิเอโกแคลิฟอร์เนีย เป็น Raw ช่วงประมาณสัก 2000 2002 มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ 2002 เจ็คนะครับ รวมนักมวยปล้ำที่ชื่อเสียงไม่ค่อยดังอ่ะ มาปล้ำให้เราดูนะ ศึกอะไรชิงแชมป์เวทีโลก Volume 6 ของบริษัทซันนี่นะครับ อันเดอร์เกอร์ 15-0 เป็นแมตช์ไม่เต็มนะครับ ตัดแมตช์มีแค่ 3 แผ่น มันไม่ใช่แมตช์เต็มๆนะครับ ตัดแค่บางส่วนบางตอนมาให้ดู The Rock คนพันดุ Volume 6 Volume 6 ครับ No Mercy part แรกนะครับ Disc 3 Disc 4 ดูยังไงว่า part เอ้ย part 2ดูไงว่า part 2 Disc 3 Disc 4ครับ ถ้าเป็น part แรกจะ Disc 1 Disc 2 SummerSlam 2014 Raw ครับ ปล้ำที่เซนต์หลุยส์มิสซูรีกับซาคราเมนโต Raw ครบรอบ 15 ปีครับ ประจำวันที่ 10 ธันวาคม 2007 บริดจ์พอร์ต คอนเนคติคัต Draft ครับ เป็นการแลกเปลี่ยนตัวนักมวยปล้ำ ก็คือศึก Raw นั่นแหละครับ มีการปล้ำ draft 11 มิถุนายน 2007 ไวเคสแบรนแบร์เพนซิลเวเนีย Raw แบบแผ่นเดียวยุคที่ใจแอนมาทำบริษัท เปิดบริษัทเป็น Giant Picture ใหม่ใช่ไหมเนี่ยชุดพวกนี้ออกมาแรกๆครับ รู้สึกปกแรกจะเป็นที่มีอูมาก้าหรือเปล่า มีอูมาก้ากับมีจอห์นซีน่า นั่นคือปกแรกของ Raw ของ Giant Picture เลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นปกที่2นะ ปกแรกน่าจะปล้ำวันที่1หรือ2อะผมจำไม่ได้ เป็นช่วงต้นปีครับ อันนี้ Raw ครับ เนี่ยเป็นล็อตเดียวกันนะ ช่วงที่ Giant Picture มาทำใหม่ๆนี้ 22 มกราคม 2007 คือถ้าใครเข้าไปในเซเว่นตอนแรกๆอ่ะ ที่เขาเอามาลงใช่ไหม ชุดพวกนี้ก็จะเห็นแบบอยู่ใกล้ๆเคียงกันนะครับ มันไม่ห่างอ่ะ เพราะว่ามันน่าจะเอามาขายพร้อมๆกัน เราอันพวกนี้ก็เหมือนกันครับ 29 มกราคม 2007 คือต่อจากอันนี้ครับ Raw บิโลซี่มิสซิสซิปปีนะครับ ปกตั้ง อันนี้น่าจะเป็นแมตช์ในJudgment Day 2004 Unforgiven 2006 นักสู้จอมพลังนะครับ Volume 5มันคือศึก Raw ของบริษัท ที่ศึก Raw WWF พวกนั้นนะครับ ซันนี่ผลิต The Ultimate Warrior ก็ขอแสดงความเสียใจกับแกด้วยนะครับ แต่อันนี้เป็นรวมฮิต แต่อันนี้ยังไม่ใช่ที่สมบูรณ์ที่สุดนะ ถ้าสมบูรณ์ที่สุดเป็นจะมีทั้งหมด 3 แผ่น เป็น box set Hell in a Cell 2010 ครับผม Raw 2008 ขอแสดงความเสียใจคนนี้ครับแชทแกสปาว สุดยอดนักมวยปล้ำแห่งปี 90 Volume 2 Eliminate เอ้ย มันนี่ละแบงค์2014 ครับ Raw 2008 After the Draft 7 มกราคม 2008 Raw 2 แผ่นนะครับ 19 กรกฎาคม 2010 สุดยอดนักมวยปล้ำแห่งยุค Volume 2 Great American Bash 2004 นะครับ มีแมตช์การปล้ำโบกปูนนะครับ อันเดอร์เกอร์เจอไอ้นี่มั้ง ใช่ไหมอันเดอร์เกอร์เจอ ใครอะจำไม่ได้ เพราะแบลเลอร์หรือเปล่า นะครับ Raw เพนซิลเวเนียครับพาฟาเยตวิล Raw 18 มิถุนา2007 2007 Raw อันนี้ไม่บอกวันครับ แต่ว่าปีบอก 27 ตุลา2008 Survivor Series 2006 นะครับ คาบูที่เดือ2005 โอเค เดี๋ยวผมมาต่ออีก part หนึ่งนะ ผมกลัวโทรศัพท์ตัดนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันอีก part หนึ่งสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ เดี๋ยวต่อ part 2นะครับ สวัสดีครับ